การพัฒนาการค้าชายแดนและการท่องเที่ยว นับเป็นแนวทางสำคัญที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือศอ.บต.ได้ให้การสนับสนุนในการพัฒนา ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งฐานเศรษฐกิจของพื้นที่ และความร่วมมือระหว่างประเทศ การผลักดันจุดผ่านแดนบ้านประกอบ หรือด่านโกตาบูทรา ที่บ้านประกอบ อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา กับจุดผ่านแดนที่บ้านดูเรียนบุรง รัฐเคดามาเลเซีย เพื่อเชื่อมไทยมาเล จุดผ่านแดนแห่งใหม่ หากแล้วเสร็จตามข้อตกลงร่วม คาดว่าจะเกิดประโยชน์ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคงของทั้งสองประเทศ จุดผ่านแดนดังกล่าว เป็นการตกลงร่วมระหว่างไทยมาเล ภายใต้โครงการ IMTGT ซึ่งดำเนินการร่วมกันมานานร่วม 10 ปี ขณะที่ประเทศมาเลเซียมีความก้าวหน้าของการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่ฝั่งไทยมีข้อจำกัดในเรื่องงบประมาณ และสถานการณ์ทางการเมืองที่ไม่แน่นอน ดังนั้นศอ.บต.ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญ เข้าไปสนับสนุนคณะทำงาน และงบประมาณในการดำเนินการ
พอเปิดด่านแล้ว ผมคาดว่าจะมี คนนอกเข้ามาอยู่เยอะนะครับคือคนต่างถิ่นคนต่างอำเภอต่างจังหวัดเข้ามาอยู่ประกอบเยอะเขาดีใจครับที่มีการเปิดด่านเหมือนกับเปิดประตูบ้านให้คนต่างบ้านเข้ามาบ้านเรานะครับแล้ว
จุดผ่านแดนดังกล่าว
ก็มีหลายท่านชาวบ้านบอกว่าเมื่อเปิดไปแล้วลูกหลานก็จะมีงานทำ
ส่งผลทั้งด้านการท่องเที่ยวและการค้าชายแดน ประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่มีความตื่นตัวอย่างเห็นได้ชัด เพราะพวกเขาคาดหวังกับการค้าระหว่างชายแดน ซึ่งเชื่อว่าจะมีการพัฒนาขึ้นตามลำดับ
ค่ะค่ะถ้าด่านเปิดนี้มั่นใจค่ะ
ในพื้นที่พี่มองว่าเป็นไงบ้างคะจะเจริญหรือไม่
ในพื้นที่ถ้าเขาเปิดแล้วว่าจะเจริญอยู่แล้วค่ะ
การพัฒนาจุดผ่านแดนร่วมระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน นอกจากยกระดับคุณภาพวิถีชายแดนแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมความร่วมมือด้านการค้าการลงทุน การท่องเที่ยวและด้านอื่นๆ รวมทั้งแก้ไขปัญหาชายแดนไทยมาเลเซีย ให้บรรลุเป้าหมายอีกด้วย